ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ เลิกงานออกมา แฟนบอกว่าอยากกินกุ้งเต้น ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นสี่แยกไฟแดงของบ้านกำเนิดเพชร จะมีร้านกุ้งเต้นอยู่ตรงหัวมุม แถมร้านนี้ทำขายถูกด้วยครับ ชุดละ หกสิบ บาท เพราะกุ้งเขาเลี้ยงเองสดๆจากบ่อ แถมร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยครับ ถูกมากๆ สามารถสั่งไลน์แมนได้ด้วยนะครับ นี่ครับกุ้งเต้นของเรา เวลาสั่งกลับบ้านทางร้านจะแยกเครื่องกับกุ้งไว้ข้างบนครับ เพื่อให้กุ้งสดตลอดเวลา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าถึงบ้านแล้วกุ้งยังสดอยู่ไหม
ได้กุ้งเต้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขับรถกลับบ้านเอากุ้งเต้นไปส่ง แล้วไปดูนะครับว่ากุ้งเต้นยังจะเต้นอยู่ไหมนะครับ ระยะทางประมาณ เจ็ดแปด กิโลจากที่ทำงานถึงบ้านนะ เดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าหน้าหมู่บ้านเรียบร้อยครับ เอารถเข้าบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากุ้งยังสดอยู่ไหม และนี่ครับคือพระเอกของเรากุ้งเต้น ยังเดินกันอยู่นะครับ ยังสดอยู่การันตีรสชาติอร่อยด้วย